กระทรวงศึกษาธิการจัดโครงการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ต้องไม่มี ตั้งเป้านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3-6 ทุกคนต้องอ่านออกและสื่อสารได้ สาธุชนกว่า 200 ท่านได้ร่วมปฏิบัติธรรมในโครงการปฏิบัติธรรมใจใส ชมรมพุทธศาสตร์สากลในอุปถัมภ์ของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ได้จัดประกวดสุนทรพจน์เพื่อการเปลี่ยนแปลงโลกครั้งที่ 2 รอบชิงชนะเลิศ ด้านความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศโดยที่วัดพระธรรมกายนางาโนประเทศญี่ปุ่น จัดพิธีถวายคิลานเภสัชและพิธีปล่อยสัตว์ปล่อยปลาเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ด้านวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดปฏิบัติธรรมสำหรับชนพื้นเมือง ติดตามได้ในข่าว DMC News
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ข่าว DMC News ประจำวันเสาร์ที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2556 ครับ
และทักทายคุณผู้ฟังทางสถานีวิทยุ AM 1521 กิโลเฮิรตซ์และ FM 102.25 เมกะเฮิรตซ์วันนี้อยู่กับคุณณัฐพลโยธินพนาเวศและดิฉันสุชัชยาจีรากรณิตค่ะ
ครับและพรรษานี้ก็เป็นพรรษาแห่งการเข้าถึงธรรมนะครับก็อยากให้ทุกท่านได้ร่วมกันสั่งสมบุญสั่งสมบารมีให้ยิ่งยวดขึ้นไปด้วยครับและข่าวแรกสำหรับวันนี้นะครับ คุณผู้ชมครับที่มติมหาเถรสมาคมเมื่อเร็วๆนี้ได้มีมติแต่งตั้งให้สมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ให้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชซึ่งในวันนี้ครับทาง DMC News ก็มีรายงานพิเศษถึงอัตชีวประวัติที่ควรค่าแก่การยกย่องครับของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ซึ่งท่านถือเป็นพระสงฆ์ผู้เป็นเสาหลักที่สำคัญรูปหนึ่งของสังฆมณฑลไปติดตามรับชมได้จากรายงานพิเศษครับ
จงทำตาให้สบาย จงทำใจให้สบาย จะได้รับความสบาย ท่านทั้งหลาย เรื่อง ตากับเรื่องใจนั้น เป็นสิ่งสำคัญของมนุษย์เรา
เจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ นามเดิมช่วงสุดประเสริฐ เกิดเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2468 ณ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ บรรพชาเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2482 ณ วัดสังฆราชา กรุงเทพมหานคร และอุปสมบทเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2488 ณ พัทธสีมาวัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ กรรมการมหาเถรสมาคม แม่กองบาลีสนามหลวง เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ กว่า 68 พรรษาที่ท่านอุทิศตนเพื่อรับใช้งานพระพุทธศาสนาและส่วนรวมมาโดยตลอด โดยในงานหลักๆของคณะสงฆ์นั้น เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ ถือได้ว่าเป็นพระผู้เป็นเสาหลักแห่งสังฆมณฑล เป็นผู้ซึ่งมีความโดดเด่นในทุกๆด้าน อาทิ งานด้านการปกครอง นอกจากท่านจะเป็นเจ้าอาวาสพระอารามหลวงขนาดใหญ่อย่างวัดปากน้ำภาษีเจริญแล้วท่านยังเคยเป็นเจ้าคณะภาค 3 ภาค 17 ภาค 7 ซึ่งกล่าวได้ว่าเคยผ่านงานด้านการปกครองดูแลคณะสงฆ์มาแล้วเกือบทุกภูมิภาค ทั้งภาคกลาง ภาคใต้ ภาคเหนือ โดยเฉพาะในปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ รวมทั้งเป็นกรรมการมหาเถรสมาคม อันเป็นองค์กรสูงสุดของการปกครองคณะสงฆ์งานด้านการศึกษา ท่านเคยได้รับภาระหน้าที่เป็นพระอาจารย์สอนพระปริยัติธรรม เป็นกรรมการตรวจสอบความรู้ประโยคธรรม บาลีสนามหลวง เป็นอาจารย์ใหญ่และเจ้าสำนักเรียน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งแม่กองบาลีสนามหลวง เป็นประธานคณะกรรมการฝ่ายศาสนศึกษาของมหาเถรสมาคม ซึ่งถือว่าอยู่ในฐานะที่มีบทบาทสำคัญในด้านการศึกษาของสงฆ์เป็นอย่างยิ่งงานด้านการเผยแผ่ ท่านได้ชื่อว่าเป็นพระนักเทศน์ อีกทั้งยังมีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่อีกมากมาย ทั้งในและต่างประเทศ อาทิ เป็นองค์อุปถัมภ์ชมรมพุทธศาสตร์สากล อันเป็นชมรมที่มุ่งเน้นในการสร้างเยาวชนให้เป็นคนเก่งและคนดีของสังคม นอกจากนี้เจ้าประคุณท่านยังเป็นรองแม่กองงานพระธรรมทูต เป็นประธานคณะพระธรรมจาริกโดยเฉพาะบทบาทในด้านการเจริญศาสนสัมพันธ์กับนานาประเทศ เป็นผู้ซึ่งได้รับการยกย่องจากพุทธบริษัทต่างชาติต่างนิกายเป็นอย่างดี นับได้ว่าท่านเป็นผู้ซึ่งมีส่วนสำคัญในการสนับสนุนงานของพระพุทธศาสนาสาธารณประโยชน์อย่างมากมาย จึงกล่าวได้ว่าเจ้าประคุณสมเด็จท่านเป็นพระผู้เป็นเสาหลักที่สำคัญรูปหนึ่งแห่งสังฆมณฑลในปัจจุบันโดยแท้ และล่าสุดในที่ประชุมมหาเถรสมาคมเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2556 เจ้าประคุณท่านก็ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชแทนสมเด็จพระพุทธาจารย์ที่ได้มรณภาพเมื่อวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมา เนื่องจากความมีอาวุโสทางสมณศักดิ์สูงสุดในทุกด้านและมีความพร้อมทางด้านร่างกายพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ จากคุณธรรมอันงดงามเป็นต้นแบบของพระมหาเถระผู้สงบเสงี่ยมมีเมตตาธรรมจึงเป็นที่เคารพรักของคณะสงฆ์และศิษยานุศิษย์ด้วยวัย 88 ปีเจ้าประคุณท่านเปรียบประดุจดังเปลวเทียนเชื้อไฟที่ลุกไหม้และโชติช่วงอยู่ตลอดกาลเพื่อพระพุทธศาสนาที่อุทิศมาทั้งชีวิต ทีมข่าว DMC News รายงาน
ค่ะเราไปเปลี่ยนบรรยากาศกันที่กระทรวงศึกษาธิการค่ะจัดโครงการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ต้องไม่มี แล้วก็ตั้งเป้าไว้นะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3-6 ทุกคนต้องอ่านออกและสื่อสารได้ค่ะ นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยว่าได้หารือกับนายชินภัทรภูมิรัตน์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานผู้อำนวยการเขตพื้นที่ต่างๆครูที่มีความชำนาญในการสอนด้านภาษาไทยและผู้ที่เกี่ยวข้องถึงผลสัมฤทธิ์ของการเรียนวิชาภาษาไทยที่ยังไม่เป็นที่น่าพอใจโดยนักเรียนจำนวนมากยังอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้จึงมีความเห็นให้แก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนจึงได้จัดทำโครงการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ต้องไม่มี โดยให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยเขตพื้นที่การศึกษาสำรวจเด็กชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และปีที่ 6 ว่ามีนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้จำนวนเท่าใดโดยจะเริ่มสำรวจภายในเดือนกันยายนนี้ ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจะทำเครื่องมือการทดสอบที่เป็นมาตรฐานให้เขตพื้นที่นำไปทดสอบและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจะอบรมครูผู้สอนวิชาภาษาไทย ในส่วนของแนวทางการซ่อมเสริมให้นักเรียนและจะเริ่มต้นสอนซ่อมเสริมในภาคเรียนที่ 2 ทันทีพร้อมตั้งเป้าว่านักเรียนทุกคนต้องอ่านรู้เรื่องและสื่อสารได้ อย่างไรก็ตามค่ะหลังจากดำเนินโครงการในปีการศึกษานี้แล้วเสร็จจะมีการรวบรวมปัญหาและประเมินผลเพื่อแก้ไขปัญหาในระยะยาวต่อไป
สาธุชนกว่า 200 ท่านครับได้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมในโครงการปฏิบัติธรรมใจใสครับ สำหรับการจัดโครงการปฏิบัติธรรมใจใสในครั้งนี้จัดขึ้นณภูรัญญารีสอร์ทเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาซึ่งมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า 200 ท่าน นอกจากนี้ทุกท่านจะได้ร่วมกันสวดมนต์นั่งสมาธิกลั่นใจให้ใสๆแล้วในครั้งนี้ยังมีกิจกรรมพิเศษนั่นคือกิจกรรมกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่เพื่อให้ลูกๆได้แสดงความเคารพซึ่งสร้างความประทับใจแก่ทุกท่านเป็นอย่างมากนอกจากนี้ยังมีรายการสัมภาษณ์พิเศษโดยวิทยากรรับเชิญคือกัลยาณมิตรองุ่นสุขเจริญซึ่งในโอกาสนี้กัลยาณมิตรองุ่นได้เล่าถึงประวัติความเป็นมาของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารโดยได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้เป็นอย่างมาก หลายท่านตั้งใจจะร่วมบุญหล่อหลวงปู่และไปทำหน้าที่กัลยาณมิตรชักชวนบุคคลที่รู้จักให้มาร่วมกันหล่อทองหลวงปู่ด้วยเช่นกันครับ และภายหลังจากจบโครงการหลายท่านต่างกล่าวว่าประทับใจเป็นอย่างมากพร้อมทั้งถ้ามีโอกาสจะมาร่วมปฏิบัติธรรมอีกเพราะการนั่งสมาธิทำให้เราได้ค้นพบความสุขที่แท้จริงภายในนอกจากนี้ยังได้มีโอกาสสั่งสมบุญร่วมกับครอบครัวและเพื่อนกัลยาณมิตรอีกด้วยครับ
ก็พากันมาทั้งครอบครัวนะคะ ก็ทั้งสามีแล้วก็ลูกสาวค่ะ ก็เคยมาปฏิบัติธรรมแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็ประทับใจค่ะ ก็อยากจะเป็น ครอบครัวที่ มีธรรมะนะคะ ยึดเหนี่ยวในจิตใจนะคะ ในการที่จะดำรงชีวิตนะ ก็ต้องบอกว่าโครงการนี้เป็นอะไรที่ดีมากนะคะ ก็อยากให้ใครหลาย ๆ คนนะคะ เข้ามาสัมผัสตรงนี้นะคะ ทางโลกภายนอกนะคะ เราจะมีสิ่งต่างๆที่มารบกวนจิตใจเรานะคะ ในการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะครอบครัวไหนก็ตาม แต่เปิ้ลรู้ว่าธรรมะเนี่ยค่ะมันจะช่วยประคับประคองครอบครัวเรานะคะ ให้มีความสุขในการดำรงชีวิตค่ะ
ที่ชอบมาปฏิบัติธรรมก็เพราะว่าทำให้ใจสบายค่ะ แล้วก็รู้สึกมีความสุขมากค่ะ อยากให้ เพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ มาปฏิบัติธรรมด้วยกัน เราจะได้พบถึงความสุขที่อยู่ภายในตัวของเราเองอะค่ะ
ในการมาปฏิบัติธรรมครั้งนี้ก็รู้สึก มีความสุขมากเลย แล้วก็รู้สึกว่าเป็นการใช้เวลา แบบเหมือนในครอบครัวค่ะ มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะ มากกว่าปกติ เพราะว่าปกติคุณแม่ก็จะทำงาน หนูก็จะทำงานอย่างเงี้ยคุณแม่ก็จะออกทำงานนอกบ้านเงี้ยก็เลยจะไม่ค่อยมีเวลาใกล้ชิดกัน คือมาครั้งนี้ก็เหมือนเป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้แบบเราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะก็สำหรับลูกๆท่านอื่นนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเชิญชวนให้ชักชวนคุณแม่ค่ะ หรือว่าคนในครอบครัวค่ะมาปฏิบัติธรรมกัน เพราะว่าก็ความสุขที่จะมอบให้คุณแม่ได้ติดตัวมากที่สุดก็คือความสุขภายในเนาะได้ทั้งได้บุญแล้วก็ได้ความสุขด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชมรมพุทธศาสตร์สากลในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ค่ะได้จัดการประกวดสุนทรพจน์เพื่อการเปลี่ยนแปลงโลกครั้งที่ 2 รอบชิงชนะเลิศ บ่ายวันนี้ณสถาบันภาษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต ชมรมพุทธศาสตร์สากล ในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ได้จัดการประกวดสุนทรพจน์เพื่อการเปลี่ยนแปลงโลกครั้งที่ 2 รอบชิงชนะเลิศ ให้กับนักเรียนระดับประถมศึกษา ถึงระดับมัธยมศึกษา และอาชีวศึกษาจากทั่วประเทศ ที่ผ่านการคัดเลือกในการประกวด 15 โรงเรียนจำนวน 35 ท่าน ประกอบไปด้วย การประกวดสุนทรพจน์รอบชิงชนะเลิศภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาจีน สำหรับผลการประกวดผู้ชนะเลิศภาษาไทย ระดับประถมศึกษาตอนปลายได้แก่ เด็กหญิงเมวดีเกิดหมื่นไทย โรงเรียนบ้านด่างตาจังหวัดนครราชสีมา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นได้แก่ เด็กหญิงทัดดาวพ้องงูเหลือม โรงเรียนบ้านไทยสามัคคีจังหวัดนครราชสีมา และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายได้แก่ นางสาวสุภัทธิดาสวัสดี โรงเรียนศรียานุสรณ์จังหวัดจันทบุรี ส่วนผลการประกวดผู้ชนะเลิศภาษาอังกฤษนะคะ ระดับประถมศึกษาตอนปลายได้แก่ เด็กหญิงรมิตาพิกุล โรงเรียนจันทรวิชากรุงเทพมหานคร ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้แก่เด็กหญิงธารินีเหล่ามงคล โรงเรียนพิจิตรอินเตอร์จังหวัดพิจิตร ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายได้แก่ นางสาวกัญจนาก้อนคำ โรงเรียนตาลชุมพิทยาคมจังหวัดน่าน และผลการประกวดผู้ชนะเลิศภาษาจีน ระดับประถมศึกษาตอนปลายได้แก่ เด็กชายชัยวิวัฒน์ขจรงามศรี ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นได้แก่ เด็กหญิงณภัสวรรณ วงศรีเจริญกุล ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายได้แก่นางสาวสิรินันท์ ปราบไพริน โรงเรียนศรียานุสรณ์จังหวัดจันทบุรี สำหรับผลการประกาศรางวัลในโครงการประกวดสุนทรพจน์ เพื่อการเปลี่ยนแปลงโลกครั้งที่ 2 นี้ สร้างความตื่นเต้นและความประทับใจเป็นอย่างยิ่งให้กับน้องๆทุกคนที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
นอกจากนี้ครับทางชมรมพุทธศาสนาสากลในอุปถัมภ์ของสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ครับก็ยังได้จัดกิจกรรมรวมพลคนกล้าดีวีสตาร์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายในเขตกรุงเทพมหานครครับ ทีมงานฟื้นฟูศีลธรรมโลกกรุงเทพมหานครชมรมพุทธศาสนาสากลในอุปถัมภ์ของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์จัดกิจกรรมรวมพลคนกล้าดีวีสตาร์เป็นการรวมเครือข่ายวีสตาร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนในเขตกรุงเทพมหานครเพื่อให้นักเรียนวีสตาร์แกนนำได้ทำกิจกรรมร่วมกันและจัดตั้งชมรมพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนกรุงเทพมหานครครับ สำหรับกิจกรรมในช่วงเช้าน้องๆได้เข้าฐานกิจกรรมที่สนุกสนานและสร้างความสามัคคีด้วยกิจกรรม Walk Rally ซึ่งได้ข้อคิดเรื่องการทำงานเป็นทีมและทำให้น้องๆกล้าแสดงออกส่วนช่วงบ่ายได้จัดประชุมตั้งกลุ่มชมรมพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนกรุงเทพมหานคร ซึ่งจัดณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขน โดยมีพี่ๆวีสตาร์ที่กำลังศึกษาระดับอุดมศึกษา มาแนะนำเรื่องการจัดกิจกรรมและการทำหน้าที่กัลยาณมิตรทำให้น้องๆได้กำลังใจในการดำเนินงานด้านศีลธรรม ซึ่งหลังจากนี้น้องๆแกนนำทุกคนจะไปขยายเครือข่ายคนดีในสถานศึกษาต่อไปครับ
ค่ะมาถึงในช่วงนี้ค่ะเราจะได้ไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับยอดกัลยาณมิตรทั้งศูนย์สาขาต่างประเทศนะคะที่เขาได้จัดงานบุญอย่างต่อเนื่องแล้วเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันก่อนค่ะกับที่โซนเอเชียวัดพระธรรมกายนางาโนประเทศญี่ปุ่น
ครับและต่อเนื่องกันที่โซนอเมริกานะครับที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาครับและที่โซนยุโรปวัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษติดตามได้ใน World News ครับ
วัดพระธรรมกายนางาโนประเทศญี่ปุ่นจัดพิธีถวายคิลานะเภสัช สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้าเริ่มด้วยพิธีตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญก่อนที่จะได้น้อมถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุณหอฉันคุณยายอาจารย์จากนั้นได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเช้าและปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ส่วนภาคบ่ายรับชม MV ประมวลภาพการสร้างบารมีของผู้ที่เกิดในเดือนสิงหาคมและรับของที่ระลึกจากพระอาจารย์จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำปล่อยสัตว์ปล่อยปลาและพิธีกล่าวคำถวายคิลานะเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรระวิวันเวสกุลและกัลยาณมิตรพิมพ์ใจมาเอซาวาเป็นประธานนำกล่าวคำถวายก่อนที่จะได้เดินทางไปปล่อยปลาณแม่น้ำชิกุมะซึ่งเป็นพิธีกรรมตลอดทั้งวันสร้างความปลื้มปิติแก่ทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ด้านวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดปฏิบัติธรรมสำหรับชนพื้นเมืองซึ่งครั้งนี้มีสมาชิกทั้งเก่าและใหม่เข้าร่วมกว่า 15 คนโดยเริ่มด้วยการออกกำลังกายเพื่อผ่อนคลายร่างกายและจิตใจให้พร้อมสำหรับการนั่งสมาธิ จากนั้นพระพีรพลปัญญาธโรได้แนะนำการนั่งสมาธิเบื้องต้นพร้อมทั้งนำปฏิบัติธรรมเป็นภาษาอังกฤษและตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขความฟุ้งซ่านขณะนั่งสมาธิแก่ชาวพื้นเมืองทั้งนี้อาสาสมัครยังได้เชิญชวนให้สมาชิกมานั่งสมาธิอย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งแนะนำให้ไปปฏิบัติธรรมที่ Pops House ประเทศไทยอีกด้วยด้านพระอาจารย์จากวัดพระธรรมกายลอนดอนได้เดินทางไปเป็นเนื้อนาบุญแก่สาธุชนณเมืองบรอนมัธภายในงานพระอาจารย์ได้นำนั่งสมาธิกลั่นใจใสก่อนที่จะได้กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานและถวายผ้าไตรแด่พระอาจารย์โดยมีกัลยาณมิตรอลิสาคอกส์นำกล่าวคำถวายหลังจากนั้นพระอาจารย์ได้แสดงธรรมเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องพร้อมทั้งได้ทำพิธีเจิมบ้านใหม่ให้แก่เจ้าภาพอย่างความปลื้มปิติใจแก่เจ้าภาพและสาธุชนผู้มีบุญที่มาร่วมงานในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือความเคลื่อนไหวในแวดวงพระพุทธศาสนา และข่าวจากกัลยาณมิตรทั้งในประเทศและต่างประเทศ ให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ทุกท่านสามารถอ่านข่าวย้อนหลังของทาง DMC News ได้นะคะที่ www.facebook.com/tvdmcnews หรือจะร่วมกันส่งกิจกรรมงานบุญมาได้ค่ะทาง DMC News นะคะที่ tvdmcnews@gmail.com ในวันนี้นะคะ คุณณัฐพลโยธินพนาเวศและดิฉันสุชาชยาจิรากรณิตพร้อมด้วยทีมข่าวต้องลาไปก่อน กราบอนุโมทนาสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ